ระบบจป.พลัสของเรานะครับประกอบไปด้วย 3 โมดูลหลักนะครับ 1 ก็คือระบบ e-work permit เนาะระบบจัดการผู้รับเหมานะครับ 2 ESS นะครับระบบตรวจสอบสภาพการและ 3 BBS นะครับระบบตรวจสอบพฤติกรรมนะครับพูดถึงตัวแรกกันก่อนครับตัว e-work permit นะครับก็คือเป็นระบบที่ช่วยในการให้ผู้รับเหมาเนี่ยเปิดใบ work เข้ามาเนาะโดยผ่านระบบเลย แล้วก็สามารถที่จะตรวจสอบแล้วก็อนุมัติใบงานได้เลยในระบบนะครับรวมถึงดูสรุปผลผ่าน dashboard ได้ด้วยนะครับก็จะช่วยลดเวลาในการทำงานของจป.ในการจัดการผู้รับเหมาได้ดีนะครับ2ก็คือระบบ ESS นะครับระบบตรวจสอบสภาพการ อันนี้จะรวมไปถึงงาน near miss ที่ user จะต้องแจ้งเข้ามาในหน่วยงานจป.ด้วยครับเวลาเราไปเจอพื้นที่ที่อาจจะมีความเสี่ยงที่อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ user ก็สามารถ login เข้ามาในระบบแล้วก็แจ้งผ่านระบบได้เลย แล้วก็จะมีขั้นตอนในการดำเนินการต่อไปครับก็สามารถที่จะส่งงานเนี้ยไปให้คนอื่นที่รับผิดชอบได้ แล้วก็สามารถที่จะ tracking ว่างานเนี้ย status ถึงไหนแล้ว อันนี้ก็ เพิ่มความสะดวกในการทำใช้งานของลูกค้าได้ดีนะครับ แล้วก็ข้อ 3 ระบบ BBS นะครับระบบตรวจสอบพฤติกรรม ระบบตัวนี้ออกแบบมาเพื่อส่งเสริมให้ user ที่ใช้งานเนี่ยคอยหมั่นสังเกตนะครับพฤติกรรมของเพื่อนร่วมงานของเราว่าเขาเป็นไปตามลักษณะการทำงานที่ถูกต้องปลอดภัย ไม่มีความเสี่ยงหรือเปล่านะครับ การเดินในพื้นที่ที่ควรจะเดินในพื้นที่ที่ระบุไว้ไม่ข้ามเส้นไปในพื้นที่อันตรายเนี้ยก็สามารถที่จะเก็บมาเป็นบันทึกรายงานได้นะครับ แล้วก็รวมถึงถ้าเกิดว่าเจอเคสที่มีความเสี่ยงเนาะก็สามารถที่จะ tracking ได้นะครับ แล้วก็ดำเนินการแก้ไขพูดคุยเพื่อลดความเสี่ยงตรงนี้ได้ดีนะครับ